สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรากลุ่มน้องค่ะ
พวกเรากลุ่มน้องค่ะ
พวกเรานะคะมีสมาชิกทั้งหมด ห้า คนค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวสิริพรจันทสิทธิ์ค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวสวนีชื่นตาค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวสุนทรีผมคำค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวนีรนุชรักธงค่ะ
ค่ะ และดิฉันนางสาวมยุรีแสงดีค่ะ
พวกเรานะคะ โปรแกรมประถมศึกษาห้องสองค่ะ รายวิชานวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศทางการศึกษาค่ะ อาจารย์กวีสิทธิ์ประวิตรเมืองจันทร์ค่ะ
เรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน CAI หมายถึงสื่อการเรียนการสอนทางคอมพิวเตอร์รูปแบบหนึ่ง ซึ่งใช้ซึ่งใช้ความสามารถของคอมพิวเตอร์ในการนำเสนอสื่อผสมอันได้แก่ข้อความภาพนิ่ง กราฟิก แผนภูมิ กราฟ วิดีทัศน์ ภาพเคลื่อนไหว และเสียง เพื่อถ่ายทอดเนื้อหาบทเรียนหรือองค์ความรู้ในลักษณะที่ใกล้เคียงการสอนจริงในห้องเรียนมากที่สุด เป้าหมายที่สำคัญของ CAI คือสามารถดึงดูดความสนใจของผู้เรียนและกระตุ้นให้เกิดความต้องการที่จะเรียนรู้คอมพิวเตอร์ช่วยสอนเป็นตัวอย่างที่ดีของสื่อการศึกษาในลักษณะตัวต่อตัวหนึ่ง ซึ่งผู้เรียนเกิดการเรียนรู้จากการมีปฏิสัมพันธ์หรือการโต้ตอบพร้อมทั้งการได้รับผลป้อนกลับ นอกจากนี้ยังเป็นสื่อที่สามารถตอบสนองความแตกต่างระหว่างผู้เรียนได้เป็นอย่างดี รวมทั้งสามารถที่จะประเมินและตรวจสอบความเข้าใจของผู้เรียนได้ตลอดเวลา
ค่ะ คุณลักษณะสำคัญของคอมพิวเตอร์ช่วยสอน CAI ก็มีด้วยกัน สี่ ประการได้แก่นะคะ หนึ่ง สารสนเทศ สอง ความแตกต่างระหว่างบุคคล สาม การโต้ตอบ และ สี่ การให้ผลป้อนกลับโดยทันที ค่ะ เราก็จะมาดูความหมายของสารสนเทศนะคะ หมายถึงเนื้อหาสาระที่ได้รับการเรียเรียบเรียงทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ หรือได้รับทักษะอย่างหนึ่งอย่างใดก็ตาม ที่ผู้สร้างได้กำหนดวัตถุประสงค์ไว้ การนำเสนออาจเป็นไปในลักษณะทางตรงหรือทางอ้อมก็ได้ ทางตรงก็ได้แก่นะคะ คอมพิวเตอร์ช่วยสอนประเภทคอมพิวเตอร์ เอ่อ เช่นการอ่านจำ ทำความเข้าใจฝึกฝน ตัวอย่างการนำเสนอในทางอ้อมได้แก่ คอมพิวเตอร์ช่วยสอนประเภทเกมและการจำลอง สอง นะคะ ความแตกต่างระหว่างบุคคล การตอบสนอง ความแตกต่างระหว่างบุคคล คือลักษณะสำคัญของคอมพิวเตอร์ช่วยสอน บุคคลแต่ละบุคคลมีความแตกต่างกัน ทางการเรียนรู้ คอมพิวเตอร์ช่วยสอนเป็นสื่อประเภทหนึ่ง จึงต้องได้รับการออกแบบให้มีลักษณะที่ตอบสนองต่อความแตกต่างระหว่างบุคคลให้ได้มากที่สุด
สองสาม สาม การโต้ตอบ คือการมีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างผู้เรียนกับคอมพิวเตอร์ช่วยสอนการเรียนการสอนรูปแบบที่ดีที่สุด ก็คือเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้มีปฏิสัมพันธ์กับผู้สอนได้มากที่สุด สี่ การให้ผลป้อนกลับโดยทันที ผลป้อนกลับหรือการให้คำตอบนี้ถือว่าเป็นการเสริมแรงอย่างหนึ่ง การให้ผลป้อนกลับแก่ผู้เรียนให้ ทันที รวมไปถึง การที่คอมพิวเตอร์ช่วยสอนที่สมบูรณ์จะต้องมีการทดสอบหรือประเมินผลเข้าใจของผู้เรียนเนื้อหาหรือทักษะต่างๆ ตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้
เดี๋ยว ประโยชน์ของคอมพิวเตอร์ช่วยสอน หนึ่ง ช่วยให้ผู้เรียนที่เรียนอ่อนสามารถใช้เวลานอกเวลาเรียนในการฝึกฝนทักษะและเพิ่มความรู้เพื่อปรับปรุงการเรียนของตน สอง ผู้เรียนสามารถนำคอมพิวเตอร์ช่วยสอนไปใช้ในการเรียนด้วยตนเองในเวลาและสถานที่ที่สะดวก สาม คอมพิวเตอร์ช่วยสอนสามารถที่จะจูงใจผู้เรียนให้เกิดความกระตือรือร้น สนุกสนานไปกับการเรียน ข้อพึงระวังของการใช้คอมพิวเตอร์ช่วยสอน ผู้สอนจะต้องมีความพร้อมความชำนาญในการสอนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน ผู้สอนควรมีการวางแผนและเตรียมความพร้อมให้แก่ผู้เรียนให้รอบคอบก่อนนำคอมพิวเตอร์ช่วยสอนไปใช้อย่างเหมาะสม การผลิตคอมพิวเตอร์ช่วยสอนที่ได้มาตรฐานเป็นสิ่งสำคัญมาก หากคอมพิวเตอร์ช่วยสอนไม่ได้รับการออกแบบอย่างเหมาะสม จะทำให้ผู้เรียนรู้สึกเบื่อหน่ายและไม่ต้องการใช้คอมพิวเตอร์ช่วยสอนนั้นๆ ผู้ที่สนใจสร้างคอมพิวเตอร์ช่วยสอนควรคำนึงในเวลาการผลิตว่าคอมพิวเตอร์ช่วยสอนที่ได้มาตรฐานนั้นจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่
โปรแกรม Authorware นะคะ เป็นโปรแกรมประยุกต์ที่ที่นิยมนำมาสร้างบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนมากที่สุดนะคะค่ะ เพราะเนื่องจากว่าเข้าใจง่ายและมีการเขียนโปรแกรมที่ใช้ง่ายนะคะ ค่ะ การเตรียมเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ระบบฮาร์ดแวร์นะคะ ที่ต้องใช้โปรแกรม ที่ต้องการของโปรแกรม Authorware นะคะ ก็จะมี ไมโครโปรเซสเซอร์นะคะ แล้วก็หน่วยความจำหลักควรจะมีขนาด สามสิบสอง เมกะไบต์ขึ้นไปนะคะ ส่วนควบคุมการแสดงผลนะคะ ที่มีหน่วยความจำ สอง เมกะไบต์นะคะ เป็นอย่างต่ำนะคะ ฮาร์ดแวร์นะคะ ที่มีความจุอย่างน้อย หนึ่ง หนึ่งกิกนะคะ การ์ดเสียงแล้วก็ลำโพงนะคะ จอภาพ จอภาพนะคะ จะมีขนาด สิบสี่ ขึ้นไปนะคะ ค่ะ สำหรับกลุ่มเรานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ